2828 หมายถึงประสบการณ์ทางด้านจิตวิญญาณ โลกแห่งจิตวิญญาณคือความมั่งคั่ง คือความอุดมสมบูรณ์ คือความเงียบ คือความสงบ ตัวเรากำลังจะได้รับประสบการณ์แห่งความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ และความเงียบสงบ ความมั่งคั่งในมิติของโลกแห่งจิตวิญญาณไม่ใช่เงินอย่างเดียว แต่คือทุกสรรพสิ่ง ตัวเรากำลังเชื่อมต่อกับสิ่งที่เรียกว่าความมั่งคั่งได้ นั่นคือทุกสรรพสิ่งด้านดี เรายินดีด้วยนะคะ เป็นตัวเลขที่ความหมายค่อนข้างดี อีกกลุ่มตัวเลขหนึ่ง ถ้าตอนนี้เราเห็น 2828 พลังงานแห่งความมั่งคั่งกำลังรายล้อมอยู่รอบๆตัว ในบางท่านที่ผ่านการทำสมาธิมา เราจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกวูบวาบรอบๆตัว ด้วยอิทธิพลของตัวเลขนี้ ด้วยพลังงานอันสุดวิเศษของตัวเลขนี้ที่รายล้อมรอบๆตัวเรา เราจึงสัมผัสได้ กลุ่มตัวเลข 2828 มีอิทธิพลแฝงอีกอย่างหนึ่งก็คือ พลังแห่งความเงียบ ท่านไหนก็ตามที่เคยเป็นคนใจร้อน เอะอะโวยวาย ด้วยพลังของ 2828 จะทำให้เราเย็นลง เรื่องราวใดๆก็ตามที่เข้ามาในชีวิต เราจะรับมือได้ดีขึ้น เพราะเราคิดวิเคราะห์ได้ดีขึ้น ใจเย็นลง ปัญญาจึงบังเกิด กลายเป็นว่าเราจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เราจะบริหารจัดการเรื่องราวในชีวิตได้ดีขึ้น เพราะเหมือนใจเย็นนิ่งจึงเห็นทางออกทางแก้ ปัญญารู้แจ้งจึงเกิดขึ้น เป็นเช่นนั้นด้วยอำนาจของเลขนี้เป็นตัวเลขที่ให้พลังงานเย็นๆ สงบนิ่งเงียบ เป็นเช่นนั้น ตัวเลข 2828 เป็นกลุ่มตัวเลขแห่งการเคลื่อนที่ เคลื่อนย้ายไปข้างหน้า ด้วยพลังอำนาจนี้จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ดีขึ้นและก็ดีขึ้น มาในเรื่องของการงาน 2828 มาสะกิดบอกนิดนึงถึงการปรับตัว เนื่องด้วย 2828 มีอิทธิพลในการเคลื่อนที่ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เป็นไปในลักษณะของการปรับตัว ไม่รู้สิ เราจะต้องปรับตัว แต่การปรับตัวหรือการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดี มันจะมีเหตุการณ์หรือเรื่องราวอะไรบางอย่าง เกิดขึ้นกับตัวเราทำให้เราต้องปรับตัวเพื่อสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราเอาง่ายๆคือต้องปรับตัวกับเหตุการณ์ดีๆที่เข้ามาในชีวิต ปรับตัวใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่ 2828 จะเข้ามาสร้างสมดุลในเรื่องของความสุขในชีวิตการทำงาน ใครก็ตามที่รู้สึก ไม่ค่อยมีความสุขในการทำงานเลยอะในช่วงนี้2828จะเข้ามาปรับสมดุลในเรื่องนี้เพราะ2828อย่างที่ครูพูดไปเมื่อตอนต้นนะคะว่าเป็นตัวเลขแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่การเงินอย่างเดียวแต่คือทุกสรรพสิ่งใครก็ตามที่รู้สึกว่าไม่ค่อยสุขนักเวลาไปทำงานความรู้สึกนี้จะไม่มีแล้วความสุขจะก่อร่างสร้างตัวขึ้นให้สังเกตดูนะคะว่าใครก็ตามที่แบบไม่ค่อยจะให้การสนับสนุนเราสักเท่าไหร่ผู้คนเหล่านั้นจะไม่ค่อยได้มายุ่งเกี่ยวกับเราเขาจะห่างหายไปไม่ว่าจะด้วยวิธีการไหนเขาจะหายไปทำให้ตัวเราสุขมากขึ้นในการทำงานเป็นเช่นนั้นสรุปง่ายๆก็คือ2828มาสร้างสมดุลในชีวิตการทำงานใหม่เพื่อให้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมยอดเยี่ยมที่สุดนั่นก็คือความสุขในการทำงานเกิดขึ้นกับตัวเราว้าวดีมากดีมากๆจริงๆตอนครูเป็นสาวออฟฟิศครูเคยเล่าให้ฟังไลฟ์หนึ่งว่าเท่าที่ครูเป็นสาวออฟฟิศและครูทำงานมางานไม่เหนื่อยเลยทุกคนงานไม่เหนื่อยงานสบายสบายมากคือมันมีความยากความง่ายไม่เหมือนกันใช่ไหมคะงานเกี่ยวกับระบบเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขเราต้องคำนวณสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เกินกว่าความสามารถของตัวเราสิ่งที่ทำให้แบบรู้สึกเหนื่อยท้อหรือใดๆก็แล้วแต่ไม่ใช่งานแต่เป็นคนจริงๆคนนี่แหละทำให้รู้สึกเหนื่อยใครก็ตามที่ทำงานที่จะต้องดีลงานกับคนถ้าเห็น2828ครูยินดีด้วยนะคะเขาจะมาบริหารจัดการในเรื่องนี้ใหม่ให้ตัวเราราบรื่นมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นในการทำงานในช่วงนี้นะคะด้วยอำนาจของ2828เนี่ยจะทำให้ตัวเราเข้ากับคนได้ง่ายไม่รู้แหละแต่ตัวเราจะเริ่มเป็นที่รักของผู้คนมากขึ้นจะเข้ากับผู้คนได้ง่ายในท่านที่แบบขี้น้อยใจ คิดไปเองจนสุดท้ายทำให้จิตใจของตัวเองนั้นมีพลังงานที่ตกลง2828บอกว่าหยุดสิ่งนั้นแล้วหันมาคิดในทิศทางที่เธอต้องการพร้อมกันนั้นด้วยพลังอำนาจของ2828เหมือนมาเยียวยาจิตใจของเราด้วยให้มีความเข้มแข็งให้มีความแข็งแรงผลักดันให้เราไปในทิศทางที่เป็นบวกได้ง่ายขึ้นเป็นเช่นนั้นในท่านที่มองหางานใหม่คุณจะได้พบเจอกับโอกาสดีๆทางด้านการงาน2828ให้ความหมายในเรื่องการงานไปในทิศทางของการได้งานใหม่ท่านใดก็ตามที่มองหางานใหม่คุณจะได้งานใหม่เพราะตัวเลขนี้เป็นเลขที่ขับเคลื่อนไปด้านหน้าก้าวหน้าเคลื่อนที่และมีการปรับตัวเพราะฉะนั้นคุณจะได้งานใหม่ซึ่งเป็นงานที่พึงพอใจในท่านที่พบเจอโอกาสใดๆก็แล้วแต่พินิจวิเคราะห์และก็พิจารณาก่อนการลงมือทำเสมอนะคะคุณครูกำลังไขความลับจักรวาลกับศาสตร์แห่งตัวเลขแบบวงกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงรายบุคคลในท่านที่พบเจอกับโอกาสจะได้วิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนก่อนการลงมือทำสรุปง่ายๆก็คือเป็นกลุ่มตัวเลขแห่งการเคลื่อนที่และก็มีการปรับตัวเพราะฉะนั้นในท่านที่หางานใหม่คุณจะได้งานใหม่ซึ่งเป็นงานที่ตรงใจในท่านที่เคยลงมือทำกับสิ่งใดก็แล้วแต่ในอดีตที่ลงมือทำแบบทุ่มเทจริงๆลงมือทำแบบทุ่มสุดใจจริงๆ2828บอกว่าผลลัพธ์อันมหาศาลกำลังจะเกิดขึ้นกับธุรกิจการงานที่คุณเคยลงมือทำเอาไว้ผลลัพธ์นั้นหอมหวานจริงๆเป็นไปในลักษณะของการพลิกชีวิต ให้ดีขึ้นในแบบที่ตัวเราเองก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะดีได้เช่นนี้นี่คือ 2828 มาสะกิดบอกในด้านนี้เกี่ยวกับการงานในช่วงนี้นะคะด้วยอิทธิพลของ 2828 จะทำให้ตัวเรามีความเข้าใจต่อเหตุการณ์สถานการณ์และผู้คนได้ดีมากๆใจเย็นนิ่งลงสงบลงจึงทำให้มีผู้คนเข้ามาหาเราเยอะเพราะเขารู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วปลอดภัยอบอุ่นถึงขั้นอยากจะปรึกษาในช่วงนี้จะมีคนมาปรึกษาเรื่องโน้นเรื่องนี้เพราะเขารู้สึกว่าเราช่วยเขาได้เราให้คำปรึกษาที่ดีได้และคำตอบของเราก็ตรงใจเป็นเหมือนแสงสว่างในใจของเขานะคะเขาก็เลยมาปรึกษาด้วยอำนาจของเลขนี้อาจจะมีผู้คนเข้ามาแล้วก็ขอคำปรึกษาหน่อยงานนี้จะต้องทำยังไงดีจึงจะสำเร็จแล้วเราก็พูดออกไปสิ่งที่เราพูดออกไปปุ๊บใช่แล้วเขาไปลงมือทำแล้วมันถูกต้องเป็นไปในลักษณะแบบนั้นด้วยอำนาจของเลขนี้นะคะแล้วตัวเราเองก็เหมือนมีความเข้าใจจากเดิมที่แบบใครพูดอะไรมาก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ต่อเรื่องราวนั้นเหตุการณ์นั้นต่อคนคนนั้นแต่ตอนนี้ไม่เรารู้สึกว่าฉันเข้าใจเธอเรื่องที่เธอพบเจอมาใช่ฉันเข้าใจความรู้สึกว่าเธอรู้สึกยังไงแล้วตัวฉันก็สามารถที่จะอธิบายและให้ความรู้ให้คำปรึกษาได้อย่างยอดเยี่ยมจะเป็นไปในลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นไปในลักษณะของความเข้าอกเข้าใจผู้คนมากขึ้นมาในเรื่องของความรักบ้างคนโสดนะคะ2828บอกว่าคุณไม่ต้องพยายามมองหาคนรักเลยแค่ทำตัวเองให้มีความสุขยกระดับพลังงานของตัวเองขึ้นมาให้อยู่ในระดับสูงแล้วเดี๋ยวพลังแห่ง2828จะนำพาคนดีๆมาให้คนดีๆคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตจะได้พบเจอกันในรูปแบบของสถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่มีผู้คนเยอะๆอย่างเช่นงานเลี้ยงสังสรรค์เป็นต้นเขาหรือเธอคนนั้นที่เข้ามาไม่ได้มาเป็นแฟนแต่มาเป็นคู่ชีวิตยินดีด้วยนะคะ2828เป็นตัวเลขแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมเพราะฉะนั้นคนที่เราพบเจอเนี่ยจะมาในลักษณะของคู่ชีวิตเป็นคนที่เกื้อหนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกันนำพาสู่ความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นไปในลักษณะแบบนี้2828จึงบอกว่าเธอไม่ต้องไปตามหาหรือพยายามหาคนรักหรอกกลับเข้าสู่โลกภายในดูแลตัวเองปรับพลังงานให้คู่ควรกับคนรักที่ดีที่สุดในแบบที่ต้องการแล้วเดี๋ยวอำนาจของตัวเลขนี้จะนำพาคนที่ดีที่สุดคนนั้นมาให้เป็นเช่นนั้นยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยเรื่องนะอะไรนะได้ยินเสียงระฆังงานแต่ง <laughs> ได้ยินเสียงระฆังงานแต่งนะคะเนี่ยสำหรับคนมีคู่ถ้าช่วงนี้คุณเห็น2828ในท่านที่อดีตเหมือนจะเข้ากันไม่ได้กับครอบครัวของฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายรู้สึกว่าเอ๊ะเราเข้ากันไม่ค่อยได้ด้วยอำนาจของ2828จะทำให้เราเข้ากันได้ดีกับครอบครัวของอีกฝ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้นไม่รู้สิสิ่งใดก็ตามที่เคยขัดข้องหมองใจกลุ่มตัวเลขนี้จะทำให้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นสิ่งใดก็ตามที่เป็นพลังงานลบจะไม่อยู่เพราะเป็นตัวเลขแห่งความมั่งคั่งเป็นตัวเลขแห่งความสุขสงบครูจึงพูดไปเมื่อตอนต้นว่าถ้าเราเหมือนจะเข้ากันไม่ได้กับครอบครัวอีกฝ่ายหนึ่ง จะมีใครบางคนหรืออะไรบางอย่างเข้ามาเพื่อทำให้สิ่งนั้นราบรื่นท้ายที่สุดจะเข้าใจกันดีกลายเป็นความรักเกื้อหนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นไปในลักษณะแบบนี้ในเรื่องของตัวเรากับคนรักในช่วงนี้จะให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันได้ดีมากๆเป็นความรักที่ลงตัวเป็นความรักที่หอมหวานเป็นคู่ที่นำพาซึ่งความเจริญ มาให้ซึ่งกันและกัน เหมือนคนรักเราลงมือทำอะไรแล้วเราก็สนับสนุนสุดท้ายก็ได้เม็ดเงินมาได้ความก้าวหน้ามาส่วนตัวเราลงมือทำอะไรคนรักก็สนับสนุนท้ายที่สุดก็เกิดเป็นเม็ดเงินและเจริญก้าวหน้านี่คือตัวอย่างจะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นว่าเป็นคู่ที่ลงตัวสนับสนุนซึ่งกันและกันจนท้ายที่สุดก็เจริญก้าวหน้าในชีวิตรักเพราะเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ในคู่ที่เคยแบบใจร้อนใส่กันไม่เป็นเช่นนั้นแล้วด้วยอำนาจของตัวเลขนี้เป็นอำนาจของความสุขสงบและร่มเย็นเราจะเย็นลงมีเหตุผลมากยิ่งขึ้นสุขุมมากขึ้นและความสุขุมนี้ไม่ได้อยู่เฉพาะตอนที่เราเห็นเลข2828แต่จะติดตัวเราเป็นตัวเลขที่ฝังอยู่ในใจด้านดีติดตัวเราไม่รู้สิสำหรับครูนะคะเวลาที่พบเจอใครก็ตามที่ดูเป็นผู้ใหญ่ดูสุขุมดูใจเย็นพลังงานเย็นๆของเขาส่งผลต่อตัวเราครูจะรู้สึกดีมากๆเคยเจอไหมใครสักคนหนึ่งที่ดูแบบใจดีใจเย็นพลังงานของเขาส่งผลต่อตัวเราเหมือนกันนะทำให้เรารู้สึกดีนั่นแหละเป็นเช่นนั้นครูให้ความรู้นิดนึงเวลาที่คนรักของเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งในด้านการงาน2828บอกว่าให้การสนับสนุนเขาด้วยพลังงานด้านดีของตัวเราจะทำให้เขาประสบความสำเร็จเมื่อเขาประสบความสำเร็จแน่นอนตัวเราก็ประสบความสำเร็จด้วยเพราะเป็นคู่กันชีวิตคู่เขาจะได้รับเงินพิเศษอะไรบางอย่างสุดท้ายเขาก็ส่งมอบให้กับเราอาจจะเป็นการแบ่งปันให้หรือใดๆก็แล้วแต่แต่สิ่งนั้นเราจะได้รับเหมือนกัน2828ก็เลยบอกว่าเหมือนสนับสนุนซึ่งกันและกันดีกว่าคนรักของคุณจะเป็นคนรักในฝันเลยล่ะไม่รู้นะชีวิตนี้ฝันเอาไว้ว่าอยากจะมีคนรักแบบไหนด้วยอำนาจของ2828เหมือนเขาแผ่ขยายไปยังคนรักของเราให้เป็นคนรักในฝันเราจะได้คนรักที่ดีและตรงใจคนรักใหม่ในคนเดิมเป็นเช่นนั้นยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านที่เห็น2828ปรบมือโอ้โหทุกคนเป็นอีกหนึ่งกลุ่มตัวเลขที่ดีมากๆเลยค่ะ